ผู้ชมท่านใดที่อยู่ในใจเขานะ
อืม
เขาจะสักชื่อผู้ชมนะ ในร่างกายเขาครับ
เต็มเลย
อ๋อ
แล้วเป็นไงบ้างเป็นไง
เฮ้ยเหมือนซลาตันใช่ป่ะซลาตันเขาจะสักชื่อที่แบบว่าเหมือนแบบว่า
พ่อแม่แฟนเพื่อนสนิท
เต็มตัวเลยซลาตันนะโค้ช
ถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนที่ถูกใจน้องเอ
ผ่านเข้าไปในชีวิตของเขาชื่อจะต้องอยู่ในตัวเขา
เนี่ย ต้องอยู่ในตัวเขา
จะสั้นจะยาวคืออยู่ในตัวหมด
น้องกิ๊บเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมาย เยอะมีเยอะ
ดูตอนนี้
แต่ถ้าเปิดมาท่านผู้ชมจะตกใจเลยนะ
เต็มตัวหมดแล้วลายเต็มตัว
ทำไมอ่ะ
ทำไม
รู้หลายชื่อมาก
เต็มเลย
หลายชื่อมากและไอชื่อที่มันอยู่ในตัวมันนี่นะ
แล้ว
หนีมันทุกคน
เฮ้ย
จริงเหรอ
เฮ้ยแต่คนแต่โบ
เอเขาเป็นคนอาภัพอย่างหนึ่ง
เอาพับไง
ทำไมครับว่า
เขาเป็นคนอาภัพเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ทุ่มเท
อ๋อ
กับความรัก ถ้าเกิดว่าพอเขาทุ่มเทไปแล้วเขามักจะโดนแบบ
อ๋อ
ทุ่มทิ้งทุ่มทิ้ง
ทอดทิ้งแล้วหักอกเขาเสมอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมจะพูดเสมอว่า ผมสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขได้
ฮะ
แต่ผมไม่สามารถทำให้ตัวผมเนี่ยมีความสุขได้
โอ้ยน้ำเน่าน้ำเน่า
มึงทำไม่ได้หรอกเอ
มึงทำไม่ได้ในเมื่อสันดานและรากเหง้ามึงเป็นอย่างนี้
โอ้รักเรา
เออทำไม่ได้หรอก
ไม่ใช่
เป็นเวรกรรมไง
บอกเพราะมึงไม่ทำด้วยใจไงก็เลยไม่มีจะพูดอย่างนี้
เดี๋ยว มึงนี่ยังไม่อยู่ในระดับที่จะว่าเขาแบบนี้ได้
โอ้โหพูดว่า
เพราะมึงก็ยังคล้ายคลึงกันอยู่เลย
ไม่ใช่อะไรที่มัน
มีอะไรบอลมีอะไร
เวรกรรมของมันพี่
ทำไมอ่ะ
ทำเขาไว้เยอะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
เราไม่เคยทำใครแล้วก็ไม่มีใครมาทำเราต่างคนต่างมีเหตุผลซึ่งกันและกัน
ฮะ ครับ คนเราต้องมีเหตุผล
ไม่
นะนิดเดียวเนี่ยมันสามารถทำให้คนเลิกกันได้
เป็นไร
คนเราสมัยนี้อยู่กับเหตุผลครับผม
ตอนนี้ อยากเรียนสูงๆมีความคิดแค่อยากเรียนสูง อ
อยากเรียนถึงปริญญา
ป.โทไหมป.โท
ยากมีอนาคตที่ก้าวไกล
ไม่ทันแล้วเอง ดูกูสิสูงขนาดไหนเนี่ย
ปริญญานะ
กูเนี่ยยังมาลำบากกับพวกมึงเลยเนี่ย เขาว่ากราฟชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันบางทีมันไม่ได้เป็นดั่งใจคิด
ไม่เหมือนกัน
อย่างผมเนี่ยผมเรียนหนังสือมาผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะต้อง
จริงนะอันนี้เขาบอกเลย
มายืนอยู่บนเวทีผมเนี่ยพ่อผมเป็นลิเกแม่เป็นลิเกปู่ย่าตายายคนพ่อคนแม่เป็นลิเกหมด
คือตระกูลเขาเป็นลิเก
แต่ผมคิดว่าผมจะไม่เป็นลิเกไง
เพราะ
เพราะว่าผมไม่ชอบเพราะว่าผมคิดว่าเมื่อก่อนลิเกสมัยก่อนเนี่ยรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยพออายุ30ขึ้นเนี่ย
ผมไม่ชอบครับ
คือท่านผู้ชมจะไม่ยอมรับแล้วก็เหมือนคนจะเหมือนคนตกงานน่ะ
อ่าฮะ
จะลำบากจะเริ่มแก่ลงแล้วก็งานไม่มีก็จะเริ่มหมดคุณค่าไปโดยปริยาย
อืม
เสริมความนิยม
นี่คือลิเกสมัยก่อนผมก็เลยกลัวว่าผมอาจจะเป็นแบบนั้นผมก็เลยคิดว่าถ้าเรามีหน้าที่การงานที่ดีมีความรู้เนี่ยเราน่าจะไปประกอบอาชีพอื่นได้
ครับ
แต่เขาว่าเส้นทางชีวิตเนี่ยมันบางที
ลิขิต
ถูกลิขิตมาแล้ว
ลิขิตลิขิต
นะครับก็เกือบจะสายก็ยังต้องมา
ได้ พี่มาเล่นลิเกตอนอายุ
ลำบากกับพวกน้องๆเนี่ย
ผมเนี่ยรากเหง้าของเป็นลิเกเลย
ครับผม
ไม่เคยคิดเลยว่าโตมาจะต้อง
พ่อแม่เป็นลิเกไหม
พ่อเป็นระนาด แม่เป็นลิเก และญาติพี่น้องทางฝ่ายแม่เนี่ยเป็นลิเกหมดเลย
อ๋อ เอ็กอะเป็นไหม พ่อแม่เป็นลิเกไหม
พ่อ
พ่อเป็นโจรใช่ไหม
พ่อเป็นลิเก
แม่
แม่เป็นแม่ค้า
อ๋อ
นี่ดู
พ่อ แปลว่าพ่อไปรอแม่ค้า
ผมไม่เคย
คุณบอย
บอยอ่ะ
พ่อแม่ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
แต่น้าเป็น
อ๋อก็จะถือว่ามีเชื้อ
มีเชื้อ
แดงสด
หน่อย
แดงสดเนี่ยแล้วก็สามารถตาย
เจนอ่ะ
น้องเจนน้องเจนอ่ะ
ญาติพี่น้องทางแม่เป็นลิเก แต่แม่เป็นนักร้อง
พ่อ
พ่อเป็นงิ้ว
อ๋อ
ถึงว่าพูดชงเชงชงเชงตลอดเลย
นี่งิ้วมาล่อลิเกเข้าแล้ว
แม่งครับอ้าวข้ามสายพันธุ์ไง
อย่างที่คุณเอกบอกอ่ะ
ครับผม
เขาบอกว่า
น้องเป้น้องเป้
เป้พ่อเป็นลิเกแม่เป็นตลกนี่ไม่เหมือนเพื่อนผมนี่
พ่อเป็นเอ
แม่เป็นพ่อเป็นนักดนตรี แม่เป็นศพ
ประวัติผมนี่ไม่ธรรมดานะ
ทำไมครับ
พ่อขับแท็กซี่
พ่อขับแท็กซี่
แม่เป็นแม่ค้า
เอ้า
ขายอาหารตามสั่ง ตาขายกัญชา
ขีดเท่าไหร่วะน่ะ
สมัยก่อนสมัยก่อน
จริงเหรอ
ตาขายกัญชา ยายขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อ่าฮะ
แล้วมึงคิดดูสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวเนื้อใส่กัญชาเข้าไป
โอ้โห
ถูก
นั่งซดน้ำกัน
ซอยวัดสังกัจจายบ้านกูนี่นะใครไม่รู้จักก๋วยเตี๋ยวเนื้อยายเฟื้อนี่นะ แปลว่าที่หลัง
ที่หลัง
เชื่อ
แสดงว่าไม่ใช่เด็ก
ลูกค้าเข้ามากินแล้วต้องเดินยิ้มออกไปทุกคน
เฮ้ย
อารมณ์ดีเพราะอิ่ม
โดนกัญชาเข้าไปไง
คนถือว่ามีเชื้อสายน้องบอลน่ะน้องบอลมีเชื้อไหม พ่อเป็นอะไร พ่อเป็นอะไรครับ
พ่อเป็นมะเร็ง
พ่อเป็นมะเร็ง
แม่
พอแม่มันก็
แม่เป็นเอเย่น
ไม่ พ่อผมไม่ได้เป็นลิเกเลย
เป็นไร
มีน้ากับเนี่ยพี่บอย
อ๋อ
เป็นลิเก
เฮ้ยแต่เขาบอกว่าคนเราอะถึงรากเหง้าไม่ได้เป็นลิเกอะแต่บางคนมันสามารถเป็นลิเกได้ผมก็ไม่เคย